วันนี้จะมาสัมภาษณ์แม่ของผมนะครับ ที่มีอาการเป็นกรดไหลย้อน เดี๋ยวแม่ช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้แม่มีอาการเป็นกรดไหลย้อนเป็นยังไงบ้าง
มันร้อนทรวงอกแล้วก็มันจะร้อนคอมากที่สุด พอตั้งท่าจะกินข้าว กินของทอดลงไปนี่ต้องวางกัดได้คำหนึ่งก็ต้องวาง มันร้อนมันตีขึ้นมันจะอ้วก แล้วพอกินของทอดก็กินไม่ได้ข้าวเหนียวนี่ยิ่งแตะไม่ได้เลยของเผ็ดก็แตะไม่ได้บางทีก็กินน้ำข้าวต้มเอาใส่เกลือ เออบรรเทา แล้วพอนี่ก็ไปซื้อยาเป็นซองๆมากิน พอบรรเทา
อือฮึแล้วพอแม่กินสารอาหารตัวนี้ไปแล้ว แม่มีอาการยังไงบ้าง
กินกระปุกแรกอะพอกินได้ไป5-6 วันมันก็มีอาการปฏิกิริยาแบบกินข้าวได้มั่ง แต่พอกินกระปุกที่สองก็ดีขึ้น พอกินกินมาเรื่อยๆพอกินถึงหกกระปุกก็เหมือนกับมันหายขาดเลยนอนได้ไม่กังวล มันไม่ตีขึ้นแล้ว
อ๋อก่อนหน้านี้คือนอนไม่ได้
นอนไม่ได้มันแน่น
นอนพอนอนแล้วรู้สึกว่ามันย้อนขึ้นมา
มันย้อนมันจะอ้วก
อืมก็คือตอนนี้แม่กินมาหกกระปุกไม่มีอาการอีกแล้ว
ไม่มี
แม่กินจริงๆใช่ไหม
กินจริงๆกินหกกระปุกเนี่ยคือมันไม่มีอาการอะไรแล้ว มันกินของทอดได้
อืม
กินเผ็ดได้ กินส้มตำได้
อ๋อคือตอนนี้กลับมากินทุกอย่างได้ปกติ
กินต้มยำกินอะไรได้ทุกอย่างแล้ว กินเผ็ดได้เหมือนปกติ เพราะเมื่อก่อนแม่เป็นคนกินเผ็ด
อืมคือตอนนี้แทบไม่มีอาการอีกเลย
ไม่มี
โอเค
คือกินของเผ็ดได้แล้ว
อืม โอเคก็สำหรับใครที่มีอาการแบบคุณแม่ของผมนะครับสามารถทักเข้ามาทางข้อความเพจหรือโทรตามเบอร์ที่แจ้งไว้ให้ได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาอยู่ครับ